นักเรียนในคืนวันอาทิตย์
เฮ้ยนี่ก็สี่ทุ่มแล้วนะทำไมการบ้านเยอะขนาดนี้อ่ะเฮ้ย การบ้านเธอยังไม่เสร็จหรอ
ดูละสิถ้ากล้านะอย่าไปแคร์อะไรกันบ้านอ่ะ
พูดได้นะโดนครูด่ายิ่งรู้สึกแย่
ไม่ต้องไปทำมันหรอก
เฮ้ยหาโลกนี้ไม่มีการบ้านคงดีนะ มองเราทำไมผมจะเลี้ยงไอติมหนึ่งเดือนเลย
งั้นผมจัดให้เลยครับ ไป
ดูนั่น
นี่คือการบ้านนะเด็กๆทำให้เสร็จด้วย
ว้าการบ้านอีกแล้ว
เอาใหม่
ว้า ดูนั่น อะไรครับเนี่ย
เออ เอาใหม่เอาใหม่
พรุ่งนี้วันหยุดไปเที่ยวได้ตามสบายไม่มีการบ้าน
นี่แหละมันใช่เลยโลกที่ไม่มีการบ้านเอออ้าวหายไปไหนหมดแพนด้ามีส้นอยู่ไหนครับเพื่อนๆหายไปไหนหมด เออเฮ้ยนี่มันฝันไปเอง
แพนด้ามีส้นคือใครหรอ
การย้อนเวลามีความเสี่ยงตั้งใจทำการบ้านดีกว่านะครับ